แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณเรามาเริ่มกันคือเดือนเมษาตอนนี้ปีขานคือเสือหนูไปดูอัตลักษณ์ของคนของเสือว่าเป็นยังไงแล้วหนูทำแบบนั้นนะลูกหนูทำแบบนั้นว่าเหนื่อยอย่าท้อต้องสู้แต่เรามานั่งทดท้อมันได้อะไรอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรนะลูกนะอ่ะวันศุกร์นะลูกเป็นช่วงของตัวเองร้อนรนกระวนกระวายไม่เชื่อมั่นในตัวเองควรมีสติและมั่นคงค่อยๆคิดอย่าหลงทางอย่าหลงความคิดให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณและของหนักที่อยู่บนภูเขาพระบาทได้จะได้มีความหนักแน่นอย่าหลงทางให้มีความเชื่อมั่นขยายความคนวันศุกร์ตอนนี้กำลังเริ่มจะท้อกำลังแบบว่าน้อยอกน้อยใจเริ่มเข้ามาแล้วแต่ก่อนเมื่อ2 เดือน 3 เดือนที่ป้าดูมาป้าบอกให้เป็นแม่ทัพในกองก็ยังต้องเป็นอยู่แล้วก็ต้องเป็นให้เยอะแต่ถ้าคนที่เป็นเห็นไหมถ้าคนที่เป็นยังสู้ใจยังสู้งานจะเข้าละป้าบอกให้วางเกมนี่ป้าพูดถึงอันเก่าวางเกมเพราะงานจะเข้ามาแบบฟุกๆด้วยถึง2งานท่านี้จะงานจะเยอะแล้วเพราะฉะนั้นต้องไปจัดการกับลูกน้องวางเกมเรามีอาวุธแล้วเราต้องเป็นแม่ทัพในกองไม่งั้นเดี๋ยวพากันล่มหมดนะโอเคโชคลาภมีแต่น้อยๆหรือมากก็ขึ้นอยู่กับความไม่แน่นอนของตัวเองป้ากำลังจะขยายมีแต่มันอยู่กับการตัดสินใจลังเลไหมสมมุติว่าเราจะไปอย่างเงี้ยอะพูดถึงหวยสมมุติจะซื้อ57ลังเลพอคนมาพูดเอาไปซื้อ58 57มึงซื้อน้อยแบบเนี้ยเหมือนกับงานเหมือนกันเฮ้ยจะลงทุนไหมมั่นใจไหมลงไปเลยพอไปพูดนี่ไอตัวที่ลังเลเนี่ยได้มันอยู่กับความมั่นใจของตัวเองโชคลาภการตัดสินใจโชคลาภการงานด้วยกันนะลูกนะการเงินมีแบบฟุกและมีจ่ายเช่นกันแต่เป็นเงินจรที่ได้มาแล้วต้องจ่ายการงานดีเข้ามาแบบจุกจิกคืองานมีมากแต่ต้องเล็กไม่ใหญ่บึ้มคือไม่ใหญ่ถึงแบบบึมบัมจนนะได้เรื่อยๆจนถึงกับยอดไลค์ยอดแชร์มีการเซ็นสัญญาไปอีกข้างหน้าไม่ใหญ่บึ้มแต่มีการเซ็นสัญญาไปที่จะใหญ่เพราะตอนนี้ชะลอการใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่เข้าใจไหมงานที่ได้มาเนี่ยเหมือนจะใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่เซ็นสัญญาไปเพื่อการใหญ่เดี๋ยวพอหายแล้วมาสัญญาเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงตัวนี้ให้ดีเป็นแม่ทัพในกองบริหารงานบริหารตรงนี้ให้ดีมีเสน่ห์ในการพูดมีคำพูดป้าก็บอกแล้วไงคนวันศุกร์ให้มีของชำร่วยของติดมือเอาน้ำใจเอาปากเป็นเกาะเอาไว้นะความรักจะมีคนอายุน้อยกว่าหรือเด็กมาชอบผู้ครองพูดมากพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องประกอบกับเราหงุดหงิดเลยมีปากมีเสียงวงญาติมีญาติเด็กกว่ามาหาหรือมาอาศัยทำให้มีปัญหาด้วยนะศัตรูจากการจรหรือคนนอกที่มาทำให้เกิดปัญหาศัตรูคือคนจรหรือคนนอกคือคนนอกแบบไม่ใช่คนในงานอะปัญหามาแล้ว มาทำให้มันเข้ามาปัญหาอันนี้เข้าใจไหมเข้าใจนะถ้าเข้าใจผ่านโรคภัยท้องเสียท้องอืดเกี่ยวกับท้องและลำไส้ให้ระวังเรื่องกรดเรื่องแก๊สการกินนะลูกนะอุบัติเหตุการลื่นล้มของเปียกๆห้องน้ำอะไรที่เปียกได้หมดสุขก็ยังต้องขอให้เป็นแม่ทัพในกองอยู่และยังต้องเข้มแข็งเพราะปีเสือทุกคนต้องเข้มแข็งต่อสู้เราจะไม่สู้ไม่ได้เลยคือจะท้อไม่ได้นี่3วันแล้วนะที่บอกให้สู้เนี่ยคือสรุปแล้วปีนี้ทั้งปีสู้ทุกคนลูกแต่สู้มากสู้น้อยท้าวเวสสุวรรณต้องเป็นคู่ด้วยการไปไหว้ถ้าจะเอาคู่ก็ต้องเป็นอะไรที่ไปไหว้และต้องเป็นคู่ด้วยเพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณถ้ามี3ไม่ไหว้ ต้องมีคู่นะลูกต้องเป็นคู่เพราะฉะนั้นต้องไหว้อะไรคู่คู่นะพระบาทต้องเป็นคู่สระบุรีพระพุทธฉายก็ยังอันเดิมคือบาทซ้ายและบาทขวาให้มันเป็นคู่เดินคู่ไปด้วยกันวันดีอังคารพฤหัสเสาร์ไม่ดีศุกร์กับพุธคือตัวเองตัวเองจะเป็นแม่ทัพในกองตัวเองจะคุมบันเหียนได้ไหมครั้งที่แล้วมาวันเสาร์จะไม่ดีครั้งนี้วันเสาร์เป็นวันดีนะเพราะฉะนั้นเขาเรียกคุมให้ดีพูดให้ดีหมายถึงว่าจับให้ถูกจุดเลขสวย257ไม่สวย41สีสวยกลางๆทุกสีเห็นไหมสียังไม่มีสีร้ายแรงเลยได้กลางๆทุกสีแต่คำว่ากลางๆทุกสีก็ให้รู้กาลเทศะไงลูกนึกออกไหมไปงานไหนก็ให้มันเข้ากับงานได้ทุกสีคือไม่มีไม่สวยคืออยู่กลางๆไม่ได้มีสีที่ต้อง เป็นเคล็ดเป็นรับอะไรนะสุขชายทำตัวให้เป็นหลักทั้งความคิดและอารมณ์สุขหญิงทำตัวให้เป็นผู้นำเป็นแม่ทัพผู้ชายก็ต้องเป็นหลักทั้งความคิดและอารมณ์หญิงก็ทำตัวเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าคนวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นผู้นำชอบเป็นผู้ตามจะโยกไปทีโยกไปทีเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้นำทั้งหญิงและชายมีอะไรสงสัยไหมคะวันศุกร์จบ